สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาปลูกคะน้าขั้นตอนเดียว ปลูกง่ายๆ ได้กินง่ายๆค่ะ คะน้าไม่ได้ปลูกยากเลยนะคะ ง่ายที่สุดเลยค่ะก่อนอื่นนะคะ ขอยกตัวนี้ก่อนก็แล้วกันป้ากิ๊กเป็นคนที่ลืมผู้สูงอายุนะคะ ลืมง่าย ยก รายการสินค้าพร้อมกับช่องทางติดต่อของป้ากิ๊กนะคะ 0807527300 ผู้สูงอายุก็โทรได้เลยค่ะ ถ้าเล่นไลน์ไม่เป็นนะคะ ข้างล่างไลน์ป้ากิ๊กพิมพ์จากไม่ต้องใส่แอดไลน์อะไรทั้งนั้นนะคะ พิมพ์ตรงนี้มาเลยค่ะ yupalai2499 นะคะ ภาษาอังกฤษตัวเล็กหมดนะคะ YUPALAI yupalai 2499 แค่นี้ก็ติดต่อป้ากิ๊กได้แล้วนะคะ ป้ากิ๊กจะขอคุยเรื่องการส่งสินค้าหน่อยนะคะ ถ้าใครสั่งสินค้ามาแล้วป้ากิ๊กส่งสินค้าไปให้นะ มันก็จะมีบ้างนะคะ ที่ลังของเขาจะบุบบูบี้ เพราะว่าสินค้าของเราเนี่ย ขนส่งเขาไม่ได้ทำช่องไว้ใส่กล่องใส่ลังอะไรให้เราเรียบร้อยไปอยู่ในสภาพที่สวยงามมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ สินค้าที่เข้าไปนะเขาอัดกันไปเต็มที่เลย เพราะว่า น้ำมันแพงเนาะค่าใช้จ่ายของเขา ค่าจ้างค่าแรงงาน ค่าขนส่งอะไรทุกอย่างรวมหมดเนี่ย เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องบรรทุกไปให้คุ้ม เวลาไปถึงปลายทางนะคะลังก็อาจจะบุบบูบี้ ถ้าสินค้าข้างในมันไม่เสียหายอะไรก็หยวนหยวนกันบ้างนะคะเนาะเขามั่งเรามั่งแบ่งปันความสุขกันนะคะ อย่างป้ากิ๊กสั่งสินค้าทุกอย่างที่มาถึงป้ากิ๊กก็อยู่ในสภาพเดียวกันค่ะ ป้ากิ๊กสั่ง บัวเลยเอามาปลูกหอมกินดอกหรือว่าสินค้าตัวอื่นที่บ้านสั่งเยอะมากอยากได้อะไรสั่งหมด มาแต่ละครั้งนะคะ สภาพบูบี้มาเลยค่ะป้ากิ๊กไม่ถือนะคะ ไม่ถือนะอนุโลมซึ่งกันและกัน นะคะ คิดบวกเข้าไว้ อย่าเครียด ข้างในไม่เสียหายไม่แตกไม่อะไร เราก็นำมาใช้ประโยชน์ได้ก็โอเคเนาะอย่างต้นหอมบัวเลยมาเนี่ยยุบมาเลยค่ะ บูบี้มาจนไม่มีสภาพของสี่เหลี่ยมละสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสอะไรไม่เหลือแล้วนะคะ ยุบเข้าหากันหมดเลยป้ากิ๊กก็มาแกะข้างในโอเค ในสภาพนี้เขาก็ไม่ได้แหลกเหลวจนขนาดที่ว่าเอาไปปลูกไม่ได้ ก็หยวนกันไป อย่างนี้ทุกครั้งนะคะ ที่ป้ากิ๊กพูดก็คือว่าสินค้าป้ากิ๊กเนี่ยโดนตีกลับค่ะป้ากิ๊กก็ไม่ขอเอ่ยชื่อกันแล้วกันนะคะ เวลาส่งไปให้เนาะ เมื่อวันสองวันเนี่ยส่ง จิงจูฉ่ายไป ส่งไปเมื่อวานไปของไปถึงวันนี้ เอาของส่งวันซืนถึงเมื่อวาน ตีกลับค่ะ ถ่ายภาพมาให้ป้ากิ๊กดูว่าสินค้าเนี่ยลังเละหมดเลย คือลังเขาใหญ่ค่ะแล้วเขาจะยุบลงไป แต่ว่าต้นของเขาอยู่ข้างในเอาใส่ถุงไว้เรียบร้อยเขาไม่เป็นอะไรค่ะ แล้วจิงจูฉ่ายเนี่ยตัดใบทิ้งแล้วเอาไปปลูกได้ แต่ว่า ป้ากิ๊กน้อยใจอย่างหนึ่งก็คือแทนที่จะโทรบอกเราก่อนคุยกันเราก่อนเนาะสินค้าเป็นอย่างนี้ปลูกได้ไหม เราก็จะบอกว่าปลูกได้จิงจูฉ่ายเนี่ยคือตัดใบออกหมดไม่เหลือแม้แต่ใบเดียว ก็สามารถที่จะเอาไปปลูกแล้วแทงใบใหม่ขึ้นมาสวยกว่าเก่าด้วยค่ะ ทีนี้สินค้าโดนตีกลับเป็นไง ค่าส่งเวลาส่งไปเก็บปลายทางนะคะป้ากิ๊กต้องควักเงินก่อนเพราะบริษัทเขาจะไม่ส่งให้เด็ดขาดถ้าเราไม่จ่ายค่าส่งเนาะป้ากิ๊กก็จ่ายค่าส่งให้เรียบร้อย100 กว่าบาทนะคะลังใหญ่อย่างเงี้ย พอไม่รับสินค้าเป็นไงตีกลับมาอีกป้ากิ๊กต้องจ่ายค่าส่งอีก1รอบนะคะทั้งไปทั้งกลับเพราะฉะนั้นขอความกรุณาเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะ เก็บปลายทาง บริษัทเขาบวกเพิ่มป้ากิ๊กก็จ่ายให้แล้วตัวเองก็ไม่บวกเพิ่มนะคะเอาแต่ค่าส่งค่าส่งก็คิดไม่ถึงด้วยคือหยวนทุกอย่างนะป้ากิ๊กยอมขาดทุนทุกอย่างเพราะฉะนั้นก็ขอความกรุณานะคะเห็นใจซึ่งกันและกันเนาะโอเคเนาะพูดยืดยาวคือไม่มีเวลาจะพูดก็ขอพูดหน่อยกันแล้วกันค่ะโอเคนะคะวันนี้เราจะมาปลูกคะน้าที่จะปลูกนะคะทุกสายพันธุ์ปลูกได้ตลอดปีนะคะ ปลูกได้ตลอดปี12เดือนมกราคมถึงธันวาคมนี่เลือกปลูกได้ตามสบายเลยอันนี้ช่วงนี้หน้าฝนเห็นไหมคะน้าป้ากิ๊กงามไหม อันนี้อยากให้ทุกคนปลูกผักอินทรีย์ป้ากิ๊กก็แถมไปให้นะไม่ว่าเมล็ดคะน้าเห็ดหอมคะน้าใบคะน้ายอดคะน้าฮ่องกงนะคะป้ากิ๊กก็แถมไปให้ถ้าใครหาไม่ได้เวลาสั่งสินค้าป้ากิ๊กขอหน่อยป้ากิ๊กก็จะใส่ไปให้นะคะก็เยอะพอสมควรละทีนี้มาดูวิธีปลูกกันนะคะปลูกวันนี้จะพาปลูกรวดเดียวค่ะไม่ต้องย้ายต้นกล้านะคะหยอดเมล็ดแล้วก็เลี้ยงไปเลยค่ะ อันนี้ที่ยกมาให้ดูนี่ก็คือป้ากิ๊กจะตัดกินแล้วนะเราไม่ต้องเลี้ยงจนต้นใหญ่มากเพราะว่าช่วงนี้มันไม่ใช่หน้าหนาวถ้าหน้าหนาวนี่ต้นจะใหญ่มากเท่ากับลำด้ามมีดเลยค่ะ เอาขนาดนี้พอแล้วเดี๋ยวปล่อยไว้จะแก่ป้ากิ๊กก็ ถ่ายแล้วค่ะถ่ายรูปไว้ละ
ถ่ายอะไรมา
ถ่ายปกไว้ละ นี่
เนี่ยนะ
ค่ะถ่ายไว้ละ อันนี้นะคะตัดกินอย่างนี้ ตัดอ่อนๆอย่างนี้จะดีมาก ไม่ต้องปล่อยให้แก่นะคะเนี่ยอย่างเงี้ย พอตัดเสร็จเราก็จะปลูกใหม่ทดแทนแล้วป้ากิ๊กก็ไม่ได้ตัดหมดนะยกลงมาแค่นี้แหละยังเหลืออยู่10กว่าต้นค่ะนับดูน่าจะประมาณสัก13ต้นไม่ได้ปลูกมากเพราะเรามีพื้นที่จำกัดเนาะ ปลูกแล้วก็หมั่นปลูกสลับกันไปพอตัดชุดนี้เหลือไว้ชุดหนึ่งก็รีบปลูกอีกนะคะ เดี๋ยวก็มีกิน ตลอด หลายๆอย่างแนะนำให้ปลูกคะน้ากับ ประเภทผักกาดนะคะ ผักกาดกวางตุ้งดอกกวางตุ้งต้น ประมาณนั้นค่ะผักกาดขาวบางคนไม่อยากปลูกเพราะหนอนเยอะ ลำต้นจะเลี้ยงต่อกินแขนงก็ได้นะคะเห็นไหมเนี่ยผักอินทรีย์ ปลูกไม่กี่วันค่ะเวลาเราซื้อซองมาเราก็ดูกันแล้วกัน เห็นไหมคะเนี่ยเขาจะบอกว่า คะน้านี่ปลูกนานไหมนี่นะคะซองเขาจะบอกเก็บเกี่ยว 35 ถึง 40 วัน 35 ก็เกินเดือนไปไม่กี่วันเนาะเพราะฉะนั้นแป๊บเดียวได้กินแล้วค่ะอันนี้ 45 ถึง 50 วันคะน้าฮ่องกงนี่ก็จะ ยาวนานกว่านิดนึงนะคะส่วนอันนี้เป็นคะน้าจะเป็นคะน้าใบ คะน้าใบก็คือ นี่ค่ะคะน้าใบ อันนี้คะน้าเห็ดหอมนะคะ ก็ไล่ๆกันนั่นแหละ นะวันนี้จะพามาปลูกก็คือปลูกขั้นตอนเดียวเลยนะคะ ป้ากิ๊กก็อยากให้ทุกคนปลูกผักไว้กินนะ พูดพูดพูดทุกวันเนี้ยอยากให้ FC มีผักไว้กิน เราจะปลูกขั้นตอนเดียว วันนี้จะปลูกใส่กระถาง ชุดที่แล้วปลูกใส่ถุงก็ได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยได้เหมือนกัน วิธีปลูกก็คือ เราเตรียมเมล็ดพันธุ์แล้วเนาะ แล้วก็ เราก็ใส่ดินค่ะ ดินก็ดินทั่วๆไปนี่แหละ ของป้ากิ๊กเป็นดินที่ตากดินเก่านะคะ เอาไปตาก แล้วนี่มันไม่ใช่ตากแดด <laughs> ตากฝนค่ะ เชียงใหม่ฝนตกทุกวัน 4-5 วันแล้ว วันนี้ก็ยังชั่วหน่อยค่ะ วันนี้อากาศแจ่มใส เนี่ยเราจะใส่ดินไปสักครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ รองก้นหลุมด้วยปุ๋ย ใครมีปุ๋ยคอกก็ใส่ปุ๋ยคอก ใครมีปุ๋ยหมักก็ใส่ปุ๋ยหมักนะคะ แล้วแต่ปุ๋ยที่เราจะมี ปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้นะป้ากิ๊กวันนี้เอาฮิวมัสมาจะใส่ฮิวมัส รองก้นกระถาง ถ้าเป็นดินเขาเรียกว่ารองก้นหลุม อันนี้รองก้นกระถาง นี่ค่ะ ก็จะใส่ประมาณ1ช้อน เอาไว้ตรงกลาง เอาไว้ให้เขากิน เพราะเราไม่ได้ย้ายต้นกล้าละ พอราก พอเจริญเติบโตรากเขาแหย่ลงไปข้างล่างก็กินตรงนี้แหละ ใส่ไปอย่างนี้นะคะ คือทำได้หลากหลายวิธีนะ ปลูกผักไม่ต้องซีเรียส ลองดูกันแล้วกัน ผักงามก็โอเคแล้ว ฉันทำอย่างนี้งาม ต่อไปเราก็ทำอย่างนั้นตลอดนะคะ จะพลิกแปลงเปลี่ยนแปลงมั่งก็ได้ ปลูกแบบนี้เบื่อก็ปลูกอีกแบบหนึ่งไป
เอาดินทับบอกเขาด้วยพูดเรื่องอื่นไปด้วย พูดไปนอกเรื่อง
<laughs> ก็ตักดินทับเห็นอยู่เนี่ยก็ทับดินลงไปนะคะ
เขาไม่รู้หรอก
คุณลุงบอกว่าป้ากิ๊กไม่พากขอโทษทีค่ะ
ไม่รู้
ต้องพากหน่อยเนาะว่าใส่ดินลงไปอีก ใส่ดินลงไปอย่างนี้นะคะ พูดกันเพราะๆเนาะผักจะได้งามๆอ้าว พูดเรื่องซีเรียสไปแล้วแต่ไม่ซีเรียสแล้วค่ะ พูดได้บรรยายได้อธิบายให้ฟังแล้วก็จบละ ไม่มีอะไรในกอไผ่ นะ คนเราต้องยอมรับสภาพทุกอย่างนั่นแหละเราถึงจะอยู่ในโลกนี้ได้เนาะ โอเค ทีนี้เราก็ปลูกเลยค่ะ หยอดเมล็ดลงไปเลย ถ้าใครฝีมือไม่ดีหรือว่าไม่มั่นใจว่าดินที่ฉันปรุงมาเนี่ยมันจะดีไหมมันจะงอกไหมให้เอาพีทมอสนะคะ ป้ากิ๊กว่าจะตักมาก็ไม่ได้ตักเอาพีทมอสใส่ตรงกลางตรงนี้เนี่ยใส่ตรงเนี้ย ตักใส่สักช้อนหนึ่งนะคะพีทมอสเนี่ย เสียดายไม่ได้ตักมาเนาะ
เราบอกว่า
แล้วก็ตักมาเอาพีทมอสใส่นะ ถ้าฝีมือแบบยังไม่คิดว่าเราจะปลูกขึ้นไหมงอกไหมดินเราดีไหมคือไม่มั่นใจในดินของตัวเองนะ เมล็ดคะน้านี่จะใหญ่นะคะใหญ่กว่าเมล็ดผักกาดค่ะเราจะใส่ไปประมาณ2เมล็ดก็พอละ แล้วพอเขางอก เราก็เลือกไว้1ต้นแล้วถ้าไม่งอกเลยล่ะคะไม่งอกก็หยอดใหม่นะคะ <laughs> 2-3 วันมาดูไม่เห็นอะไรในกอไผ่ก็ เอามาหยอดใหม่ หรือจะเปลี่ยนซองใหม่ไอ้ซองนี้ไม่ดีละมั้ง เหลือก็ใส่ไปเผื่อถ้ามันเยอะเกินเราก็แยกไปปลูกอีกกระถางหนึ่งก็ได้นะคะ แยกไปเนี่ยก็เกลี่ยกบนิดนึงบางๆไม่ต้องกบลึกนะกบนิดเดียวพอ แค่นี้นะคะ รดน้ำ กลางคืนตั้งไว้ถ้าบ้านไหนมีหอยเยอะก็เอาอะไรปิดไว้ก็ได้นะคะเอากระสอบมาคลุมไว้กันหอยลงไป กินไปแทะถ้าเขางอกมานิดนึงเดี๋ยวโดนหอยแทะ เนาะ เอาตั้งไว้ที่รำไร แล้วพอเขางอกขึ้นมานะคะสัก2 วัน 3 วันเขางอกขึ้นมาเราก็ ไม่ต้องปิดแล้วนะเปิดแล้วก็รับแสงสว่างแสงแดดรำไรได้เลยค่ะ เลี้ยงง่ายคะน้าพอโตขึ้นมาได้สักประมาณ10ประมาณอาทิตย์หนึ่งถึง10 วัน7 ถึง 10 วันเราก็รด นะน้ำปุ๋ยบางๆ ให้เขาเพราะรากเขายังลงไปกินอาหารข้างล่างไม่ได้เพราะว่า รากยังไม่ยาวเนาะสั้นๆอยู่เราก็เอาน้ำ เอาปุ๋ยบางๆหรือมีปุ๋ยตัวไหนก็เอาโรยข้างบนให้เขานิดๆนิดๆแล้วก็รดน้ำไป นะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมั่งอะไรมั่งสลับกันไปจนพอเขาโตขึ้นมาแล้วก็คอยนะคะพอ15 วันขึ้นไปเนี่ยก็คอยเติมปุ๋ยให้ทีละนิดเขาอาจจะลงไปกินปุ๋ยข้างล่างแล้วบางทีปุ๋ยข้างล่างเจือจางไปเราก็เติมข้างบนคือช่วยๆกัน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ หนอนชอบมากๆป้ากิ๊กบอกไว้ก่อนนะคะน้าเนี่ยคอยพ่นด้วยแต่ตอนเล็กๆนี่ยังไม่ต้องพ่นนะให้เขามีใบจริงอะไรก่อน หนอนมากลางคืนก็เอาไฟฉายเลือกไฟฉายจากมือถือเราเนี่ยมาส่องดูบางทีก็เจอนะคะที่คะน้าป้ากิ๊กก็หยิบออกพ่นน้ำส้มควันไม้เป็นระยะคือเขาเรียกว่าเป็นประจำนะคะ3 วันครั้ง3 วันครั้งอย่าเผลอ ไม่งั้นกินเป็นรูหมดค่ะเพลี้ยก็เหมือนกันนะคะของป้ากิ๊กไม่มีเพลี้ยไม่มีหนอนเพราะดูแลเป็นระยะระยะนะคะโอเคนะคะปลูกคะน้าง่ายนิดเดียวไม่ได้ยากเลยค่ะปลูกได้ตลอดปี ทั้ง12 เดือนเลยค่ะเดือนไหนจะปลูกก็เลือกได้เลย <laughs> โอเคค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ